นี้ผมก็มาสอนมาให้เทคนิคการสักนะครับ เป็นการสักไล่เฉดเงา ผมก็จะให้ทำทั้งหมด3เฉดนะครับ เฉดเงาก็จะมีเฉดเข้มกลางบาง เฉดเข้มเฉดแรกนี้ก็จะใส่หมึกดำเข้มเต็มจุก เต็มฝาเลยนะครับ เฉดที่2ก็ ใส่หมึกดำเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำเกลือให้เต็ม เฉด3ก็ใส่หมึกดำแค่2หยด แล้วก็ใส่น้ำเกลือให้เต็มฝาแล้วก็ทำการสัก
ความเป็นทุกข์แต่มีกิเลส
ก่อนสักมาตำเข็มกันก่อนนะครับ เข็มก็ปล่อยให้ยาวประมาณนี้นะครับ
กิเลสโทสะครอบงำจน
ประมาณ1มิลกว่าๆประมาณนี้นะครับ
เจตนาที่มาปรากฏร่าง
เข็มไม่ได้ยาวมากนะครับ
ในบริเวณซึ่ง
พร้อมแล้วทำการสักได้เลยนะครับ เอาเฉดเข้มก่อน สักทุกครั้งต้องทาวัสลีนก่อนนะครับ ทาวัสลีนแล้วก็สักได้เลย เวลาสักก็ เหมือนเดิมครับ ให้เข็มลงตรงกับเส้น นี่ครับให้ตรงเส้นแล้วก็สักไล่ลงมา เฉดแรกคือเฉดเข้มนะครับ
วิสุทธสีโล
เข้มแล้วก็อัดหมึกให้เข้มให้ดำเข้มเลยนะครับ ค่อยๆไล่ลงมาช่วงปลายก็ปล่อยมือยกเบาๆปล่อยออกไปอย่างนี้ครับ
นอบน้อมกราบไหว้เป็นอย่างยิ่ง การเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสตร์เมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นหนุ่มอายุคนครบบวชกล่าวได้ว่าเป็นวาสนาบุญน้อมนำให้ท่านไปครองเพศพรหมจรรย์
ครับ ก็สักไล่ลงมาได้เลยปื๊ดปื๊ดไล่ลงมาครับ
เพราะว่าแต่ช่วงเวลาที่ยังเป็นหนุ่มอยู่นั้น
ช่วงปลายนี้เราก็มือเบาๆปล่อยออกแบบนี้ครับ
ท่านไม่คิดจะบวชให้พระภิกษุแต่แต่น้อย หากแต่มีเหตุจำเป็นที่ทำให้ท่านต้องทำพิธีบรรพชาอุปสมบทเป็นหลัก
อันนี้เฉดแรก
เหตุที่ว่านี้ก็เนื่องจากมีหนุ่มคนหนึ่งต้องการอุปสมบทพ่อแม่ญาติพี่น้องก็จัดเตรียมงานพิธีเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ช่องแรกได้เรียบร้อยแล้วช่องต่อไปก็สัก เหมือนเดิมครับลงให้ตรงกับเส้น
แต่พอถึงเวลาเข้าโบสถ์จะทำพิธีอุปสมบทหนุ่มนั้นกลับไม่ยอมเข้าโบสถ์ไม่ยอมบวช
แล้วก็สักไล่ลงมาเหมือนเดิม นี่ครับ
ท่านก็เลยต้องบวชที่ศาลาบวชแทนเมื่อวันเสาร์เดือน 9 ค่ำเดือนยี่ปีมะเสง
ก็เหมือนกับถมดำนั่นแหละครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นการไล่เฉด อัดแน่นๆมาช่วงปลายๆนี้ก็มือเบาๆปล่อยออกไป
วันที่ 15 มกราคม 2472 ณ
แบบนี้นะครับ
พัทธสีมา พระอุโบสถวัดหนองม้าอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ก็
โดยมีพระอาจารย์กลั่นเจ้าอาวาสวัดเป็นพระอุปัชฌาย์
เช็ดดูบ่อยๆนะครับเช็ดบ่อยๆ จะได้เห็น
นับตั้งแต่ท่านบรรพชาอุปสมบทท่านก็ไม่เคยเปลื้องผ้านุ่งออกจากกาย
ว่าเราสัก ติดดีหรือเปล่านะครับ ต้องเช็ดดูบ่อยๆนี่ครับก็อัด
ดำรงตนมั่นคงอยู่ในสมณเพศ ในกรอบแห่งพระธรรมวินัยโดยเคร่งครัด
ให้เข้มๆลงมาครับ แต่ว่าช่วงปลายพวกนี้เราก็มือเบาๆหน่อย
ปฏิปทาศีลาจารวัตรเป็นไปด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ปัดออกไปอย่างนี้นะครับ
ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า หลังจากบวชแล้วพระกรรมฐานไปปฏิบัติหลวงปู่บุญตาเห็นแล้วเกิดความสลดสังเวชในสังขารร่างกายอันแท้จริงของมนุษย์ หลังจากเห็นธรรมนิมิตในการดาทำให้ท่านตั้งปณิธานบวชไม่สืบสานชั่วชีวิต
อัดไล่ลงมาเรื่อยๆอันนี้คือเฉดแรกอยู่นะครับอันนี้เป็นเฉดแรก
ที่ดำรงตนอยู่ในเพศพรหมจรรย์เรื่อยมา เมื่อแรกบวชกระแสนิยมของพระภิกษุในสมัยนั้นยังยึดถือการเล่าเรียนทางไสยเวทพุทธาคม
เช็ดดูครับ
ควบคู่ไปกับทางธรรม หลวงปู่บุญตาก็ได้ศึกษาเล่าเรียนไปด้วยและด้วยวิชาวิทยาคุณที่ท่านสำเร็จเจนจบ ได้ช่วยสงเคราะห์ให้ผู้ได้รับทุกข์จากโทษภัยเนื่องมาจากคำคมคลังมารักษาอย่างสุดความสามารถ แต่อาการของหญิงสาวก็ไม่ดีขึ้นคงคลังเผลอจะไปหา
ตอนนี้ก็อยู่ในเฉดเข้มอยู่นะครับ
ในท่า
ก็ปัดช่วงปลายๆช่วง
ก็แสดงความ
ปัดลงมาช่วงปลายแล้วก็ปัดเบาๆบางๆนะครับก็ค่อยไล่ลงมา
หายไปหาไอ้หนุ่มเขมรก็เลยล่ามโซ่เอาไว้
นี่นะครับ อันนี้อยู่ในเฉดเข้มอยู่นะครับ
ทางเลวร้ายเช่นนี้นับว่าน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง วิชาของพวกวิชา
พยายาม
ไม่รู้จักผิดชอบ
ฝึกเยอะๆนะครับ
ผู้กระทำลงมือกระทำการด้วยความเห็นแก่ตัวเห็นจะได้ฝ่ายเดียวดูอย่างไอ้หนุ่มเขมรคนนี้เถอะ เมื่อเกิดภูมิใจรักใคร่หญิงสาวแต่ฝ่ายหญิงก็ไม่ได้ชอบด้วย แทนที่จะเข้า
ต่อไปก็เป็นเฉดที่สอง ก่อนจะเปลี่ยนเฉดต้องล้างเข็มให้ดีนะครับล้างออกก่อน ล้างหมึกออก
เพราะว่าจิตใจ
แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเฉดนะครับ
ความรักใคร่สนองตอบไปด้วยไฟ
ล้างเสร็จเรียบร้อยก็จุ่มเฉดสองสักได้เลย นี่ก็เฉดที่สองนะครับก็ทาวัสลีนแล้วก็สักได้เลยนะครับ
แท้จริง พ่อแม่หญิงสาวที่ถูกกระทำด้วยน้ำมันพรายผีตายโหงได้ยิน
นี่ก็เป็นเฉดที่สอง
ปู่บุญตา ก็ตัดสินใจ
ก็สักไล่สักต่อลงมาได้เลยนะครับ ต่อช่วงปลายตรงปลายเฉด แรกนะครับ ต่อจากปลายเฉดแรกไล่ลงมา
ปู่บุญตาก็บอกให้นำหญิงสาว
นี่ครับก็ค่อยสักไล่ลงมาเป็นช่องเป็นช่องดึงลงมาหาตัวเรานะครับ ดึงลงมาหาเราแบบนี้
แม้หญิงสาวจะดิ้นรน
แต่ต้องเช็ดดูบ่อยๆนะครับให้เช็ดดูบ่อยๆจะได้เห็นว่า เราสักไปแล้วมัน เฉดที่สองมันเข้มเกินไปหรือเปล่าถ้ามันเข้มเกินเราก็ต้อง
ว่าให้ปล่อยเธอเธอจะไปหา
แตะน้ำ ล้างเข็มใหม่นะครับ
กุฏิก็จุดเทียนที่ทำ
ให้เข็มล้างเข็มใหม่แล้วก็ค่อยจุ่มหมึกสักกันใหม่นะครับไล่ลงมาให้มันเป็นเฉดบางๆไล่ลงมา
หลวงปู่บริกรรมอยู่นานทีเดียวก่อนจะจุดเทียนลงไปดับในถังน้ำแล้วก็เรียกลูกศิษย์ให้มาหิ้วถังน้ำไปรดหญิงสาว
นี่นะครับ
ขณะลูกศิษย์รดน้ำก็ลูกน้ำมนต์ลงบนร่างของหญิงสาว
อันนี้ก็ยังเป็นเฉดที่สองอยู่นะ
เสียงโวยวาย
ครับเฉดที่สอง
เปลี่ยนเป็นเสียงร้องโอดโอยคร่ำครวญอิงออนโอ้ยยอมแล้ว ยอมแล้ว
ค่อยไล่ลงมานะครับ
โอ้ยเจ็บเหลือเกินเจ็บ
ไล่ต่อลงมาเรื่อยๆไล่เป็นหน้าลงมาแบบนี้
ปู่บุญตาก็ถาม มาจากไหน
ช่วงปลายเราก็ปล่อยปัดออกไปนะครับไม่ต้องไปปัดแรงครับ
หนูอยู่ของเขาครับ
นี่นะครับ
มัดให้มาอย่าทำอะไรหนูเลยเขาบังคับให้หนูตามผู้หญิงคนนี้ไปให้เขา
นี่ครับ
หญิงสาวพูดออกมาอย่างนั้น
ไล่เงานี่สำคัญมากนะครับ ถ้าเรา ทำได้ ไล่เงาเป็นแล้ว ทีนี้เราเวลาเราไปสักเป็นรูปภาพมันก็จะ สักได้ง่ายขึ้นทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะไปทำงานเงางาน realistic มันก็จะทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็เทคนิคนี้เราก็สามารถไปสักเป็นใบพัดงานญี่ปุ่นก็ได้นะครับ ให้เราฝึกบ่อยๆให้เรา ชิน ฝึกให้ บ่อยๆนะครับ จะได้สักได้ ตอนนี้เฉดที่2ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เฉดที่2ก็เสร็จ ต่อไปก็จะ ทำเป็นเฉดที่3ก็เหมือนเดิมนะครับ เฉดที่3เราก็ ล้างเข็มเหมือนเดิม ล้างให้สะอาดนะครับ เมื่อล้างเสร็จแล้วก็ จุ่มเฉดที่3เฉดบางสุดนะครับ จุ่มสักได้เลย ก่อนสักก็ทาวัสลีน ไฟผมใช้แค่5โวลต์นะครับ ใช้ไฟ5โวลต์ สักก็สัก ต่อ ปลายเฉดที่2ครับ ต่อกันลงมาเลยนะครับ
เฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมเมืองนี้ต้องอาศัยบ้านจัดสรรเป็นบ้านสำเร็จรูป
นี่นะครับ สักต่อกันไล่
ไม่ว่าจะซื้อหรือว่าเช่าก็เป็นหนี้ที่ต้องจ่ายทั้งนั้นแหละ
ลงมาเลย นี่นะครับ
วัฒนธรรมที่อยู่อาศัยก็กลายกับวัฒนธรรมอื่นๆก็มีอันต้องปรับเปลี่ยน
นะครับลองเช็ดดูนะครับ
โดยแทบไม่รู้สึกว่ามันกลายสภาพตอนไหน วัฒนธรรมมีส่วนกำหนดความและบ้านแกก็มีรถเก๋งอยู่สองคัน
แล้วก็สัก ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็
มีคันที่เอาไว้ใช้ตอนเมียใช้ไปซื้อของร้านข้าวแกง
สักไล่ต่อกันลงมาเรื่อยๆ
ดูๆก็ออกจะมีฐานะคิดว่าน่าจะดี
ลองไปฝึกกันนะครับฝึกทำดู
ที่ไม่ ขยัน ส่วนที่มงคลก็ทำงานรัฐวิสาหกิจที่เลื่องชื่อวิชา
นี่ครับหมุนไล่ สักไล่ลงมาเป็นช่องเป็นช่องเป็นหน้าลงมาดึ
ระดับโลก
งเข้ามาหาเรานะครับดึงเข้ามาหาตัวเรานะครับ
คุณ สมหมายที่เล่าเรื่องนี้ก็ไปฟังแล้วก็สวด เผาด้วย
นี่ครับก็
ไม่นึกว่า100 วัน
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลองไปฝึกกันนะครับ
ไกลต่อไปแล้ว ตอนที่ยังสวดศพอยู่ลือกันอยู่เรื่อยว่าผี
โอเคนะครับ ลองฝึกดูนะครับ นี่ครับไล่จากเข้มมาบาง
คุ้นเคยกับมันนี้ยังเอาเลขวันตายไปแทง
โอเคนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสักเป็นรูปภาพให้ดูนะครับ จะมาสอนสักเป็นรูปภาพกัน ขอบคุณมากครับที่ติดตามที่รับชม
3,000ก็มีถูก